จากกาฬสินธุ์นะครับกลับมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับจะพาไปติดตามงาน Smart Business Expo 2025 ครับ จังหวัดขอนแก่นหนุนหอการค้าจัดงาน Smart Business Expo 2025 รุกขยายตลาดดิจิทัลสู่ภูมิภาค กระตุ้นเศรษฐกิจดันเงินสะพัดกว่า 500 ล้านบาทครับ ที่ศูนย์การประชุมไคส์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นายพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายนาวินคำเวียง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรชูชาติกมลเลิศ ผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น และนายชาญณรงค์บุริตระกูลนะครับ ประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น ร่วมแถลงข่าวงาน Smart Business Expo 2025 แสดงสินค้าเทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อธุรกิจครั้งที่ 2 โดยมีสื่อมวลชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมรับฟังการแถลงข่าว
กิจกรรม Smart Business Expo 2025 งานแสดงสินค้าและจับคู่ธุรกิจ รุกขยายตลาดดิจิทัลสู่ภูมิภาคนะคะ เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าเทคโนโลยีดิจิทัล ประยุกต์ใช้ในธุรกิจ โดยมีเป้าหมายในการเพิ่มโอกาสธุรกิจให้แก่ผู้ประกอบการ ได้เข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัล และนำมาประยุกต์ในการดำเนินธุรกิจ เพิ่มศักยภาพให้ธุรกิจสามารถแข่งขันได้ในโลกยุคดิจิทัล ซึ่งปัจจุบันค่ะพบว่ามีธุรกิจเกิดใหม่จำนวนมาก ล้วนใช้เทคโนโลยียุคดิจิทัลเป็นเครื่องมือ และอาวุธการแข่งขันทางธุรกิจ หากธุรกิจใดไม่ปรับตัวให้ทันเทคโนโลยีก็จะทำให้เสียเปรียบการแข่งขันได้ค่ะ
ทางด้านนายชาญณรงค์บุริตระกูลนะครับประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า การจัดงาน Smart Business Expo 2025 ครั้งนี้ เป็นการจัดงานครั้งที่ 2 โดยมีภาคีเข้าร่วมการจัดงาน โดยกำหนดจัดงานในวันที่ 14-16 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ศูนย์การประชุมไคส์ขอนแก่น เพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการธุรกิจมาศึกษาดูตัวอย่างของการทำธุรกิจ AI มีการจัดสัมมนาการบรรยาย การพบปะผู้ค้าในภาคธุรกิจด้วยกันเอง รวมถึงภาคธุรกิจกับผู้ซื้อนะครับ และที่สำคัญที่อยากจะชูก็คือการเป็นเมืองสมาร์ทซิตี้ของจังหวัดขอนแก่น คือให้ภาคธุรกิจได้มารับรู้ได้มาแลกเปลี่ยนการบริการกับภาครัฐ รวมถึงภาคท้องถิ่นด้วยครับ
ทั้งนี้ยังมีการจัดสัมมนาผู้นำท้องถิ่นอัจฉริยะ AI การประชุมใหญ่หอการค้าจังหวัดขอนแก่น และพิธีมอบรางวัลเชิดชูองค์กรและธุรกิจที่มีบทบาทพัฒนาเศรษฐกิจขอนแก่น และขอบคุณผู้สนับสนุน KKCC Award 2025 อบรมสัมมนาอีสาน Health and Wellness Business Networking 2025 เทรนด์ AI ที่น่าจับตาปี 2025 สัมมนาการตลาดดิจิทัลโอกาสและความท้าทาย สัมมนาร้านอาหารอุ่นใจมีประกันภัยคุ้มครอง และอบรมต้อนรับธุรกิจจดใหม่ของจังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ ก็ถือว่าช่วงนี้ผู้ประกอบการรายใหม่ๆ รวมถึงรายเดิมก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคดิจิทัลนะ
ครับ
ถ้าใครไม่ปรับตัวเข้ากับยุคดิจิทัลน่ะเศรษฐกิจก็จะ
เลี้ยวตามไม่ทัน
ใช่ตามไม่ทัน
นะครับ